ข่าวบัคคัมแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 5 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงสื่อเผยซานโชซ้อมหนักแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นก็ตามทีในครั้งนี้นะ โดยการที่ทางเดอะวินเรอร์นะฮะสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าจาดอนซานโชตัวรุกของแมนยูซ้อมอย่างหนักแม้ว่าจะไม่ได้ลงในสนามให้กับสโมสรในครั้งนี้ก็ตามทีโดยแข้งไว้เฉิงปรายนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมเลยนับตั้งแต่ที่เกมแพ้อาร์เซนอล 1-3 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังถูกนะฮะเอริก เทน ฮากนายใหญ่ของทีมวิจารณ์เรื่องผลการซ้อมซึ่งก็ถูกตัดชื่อออกจากการซ้อมร่วมกับทางทีมชุดใหญ่แม้กระทั่งไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อนร่วมทีมที่แคริงตันกันอีกด้วยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีระบุเลยนะว่าซานโชนั้นผีฝึกหนักนะฮะราวกับสัตว์ร้ายในขณะที่ถูกคาดเดาในเรื่องของอนาคตนะว่าจะออกจากทางทีมช่วงตลาดเดือนมกราคมโดยมีจูเวนตุสที่ตกเป็นข่าวผูกพันอยู่ในเวลานี้อย่างไรก็ตามแล้วเจ้าตัวไม่ได้กลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรจนกว่าจะเข้าไปขอโทษนายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งจนถึงตอนนี้ซานโชเองนั้นปฏิเสธที่จะยอมถอยในครั้งนี้ด้วยโดยทางซานโชอยู่กับทางแมนยูมาตั้งแต่ช่วงปี 2021 ลงสนามให้กับทางทีมไปแล้วทั้งสิ้น 82 เกมทุกรายการทำไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคอมพิวเตอร์ทำนายเรือแชมป์ผีหลุดไปที่ 10 นะโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบตซี่นะฮะของทาง Betting Expert ทำนายตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้โดยทีมจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนแมนยูหลุดไปไกลถึงอันดับที่ 10 ในขณะนี้โดยการวิเคราะห์ของเบตซี่นะฮะคำนึงถึงผลการแข่งขันทั้งหมดของฤดูกาลที่แล้วในทุกรายการช่วงปริสั้นและผลงานในฤดูกาลปัจจุบันจากการคำนวณล่าสุดพบว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะรักษาตำแหน่งแชมป์สำเร็จโดยมีทั้งหมด 83 แต้มน้อยกว่าฤดูกาลที่แล้วเพียง 6 แต้มส่วนรองแชมป์เป็นของอาร์เซนอลอีกครั้งอันดับ 3 เป็นของลิเวอร์พูลโดยในขณะที่นิวคาสเซิลสามารถจบท็อปโฟร์ได้แบบเดียวกับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนด้านแมนยูเองทีมจบที่ 3 ถูกวิเคราะห์ว่าจะหลุดไปไกลมากถึงอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนซึ่งเป็นอันดับที่แย่ที่สุดของสโมสรในการเล่นพรีเมียร์ลีกเลยโดยผลงานแย่ที่สุดของพวกเขาก็คืออันดับที่ 7 นะ ส่วนทางเชลซีนั้นถูกคำนวณว่าจะจบอันดับที่ 6 นะฮะที่บอกได้เลยว่าเหนือกว่าทางสเปอร์ที่อยู่อันดับที่ 7 ส่วนอันดับที่ 5 เป็นของแอสตันวิลล่าส่วนด้านทางด้านเอฟเวอร์ตันที่โดนตัดคะแนนจะรอดตกชั้นสำเร็จโดยทีมตกชั้นก็คือ 3 ทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาทั้งทางเบอร์นลีย์รูตันทาวน์และก็ทางเชฟฟิลด์ในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเป็นการพูดถึงที่ค่อนข้างจะไม่อยากนึกสภาพเลยนะฮะถ้าเกิดว่าแมนยูไปอยู่อันดับที่ 10 ในตารางคะแนนในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูพบเชลซีเช็คชื่อ7แข้งเดี้ยงผีจะกลับมาวันไหนกันบ้างในครั้งนี้นะโดยทางเช็คชื่อ7นักเตะแมนยูที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในเวลานี้และคาดวัน comeback ก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับทางเชลซีในวันพุธนี้โดยเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูจะนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกคือวันพุธที่ 6 ธันวาคมนี้เวลา 3:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยในเวลานี้มีนักเตะแมนยูบาดเจ็บอยู่ถึง7รายโดยเป็นใครกันบ้างและคาดการณ์กันว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ดังต่อไปนี้เริ่มไปที่1กันก่อนฆาตการคริสเตียนอีริเซนบาดเจ็บหัวเข่านะโดยกองกลางทีมชาติเดนมาร์กเจ็บมาจากนัดชนะลูตันทาวน์และต้องถอนตัวนะฮะจากโปรแกรมไปการรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กโดยเชื่อได้เลยนะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องพักประมาณราว1เดือนโอกาสคืนสนามมกราคม 2024 ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นทางเมสันเมาส์โดยกันนี้บาดเจ็บที่น่องนะฮะเมาส์เนี่ยโชคร้ายนะบาดเจ็บตอนซ้อมกับทางก่อนหน้าที่เกมที่จะพบกับทางเอเวอร์ตันและเกมพบกับทางเชลซีอาจยังเร็วเกินไปในการคืนสนามในครั้งนี้โดยการคืนสนามพบกับทางบรามัตนั้นวันที่ 9 ธันวาคม ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นริซันโดมาร์ติเนสบาดเจ็บที่ข้อเท้านะฮะโดยการที่ประกันหลังทีมชาติอาร์เจนตินาเองนั้นเข้ารับการผ่าตัดที่เท้าหลังบาดเจ็บมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนก่อนจะเจ็บซ้ำอีกครั้งเมื่อเดือนกันยายนทำให้หมดสิทธิ์ในการช่วยเหลือช่วงกับทีมในช่วงที่เหลือของปีนี้โอกาสคืนสนาม 24 มกราคมเลยก็ว่าได้ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นกาเซมิโร่บาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขากองกลางทีมชาติบราซิลหายเจ็บกลับมาเล่นให้กับทางปีศาจแดงในเกมที่แพ้นิวคาสเซิลไป 0-3 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายคาราบาวคัพเมื่อวันพุธที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ก็เจ็บอีกทีที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาและต้องพักหลายสัปดาห์เลยทีเดียวโอกาสในการคืนสนามมกราคม 2024 ต่อมาคนที่ 5 ก็จะเป็นจอห์นนี่อีแวนบาดเจ็บที่ต้นขาประกันหลังตัวเก๋าชาวไอร์แลนด์เหนือนะฮะบาดเจ็บที่ต้นขาและก็ยังไม่มีการยืนยันนะว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่กันแน่กำหนดคืนสนามยังไม่มีกำหนดนะต่อมาคนที่ 6 ก็จะเป็นไทเรลมาเลเซียบาดเจ็บที่หัวเข่าโดยแบ็กซ้ายชาวดัชเองยังไม่มีโอกาสนะฮะลงเล่นในรายการนี้เลยหลังเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าในช่วงปริสั้นก่อนจะต้องผ่าตัดซ้ำอีกครั้งและยังคงจะต้องกลับมาได้ในช่วงต้นปีหน้ากำหนดคืนสนามก็คือยังไม่มีกำหนดนะต่อมาสุดท้ายคนที่ 7 ก็จะเป็นอามัดดิยันโบรบาดเจ็บหัวเข่าโดยกันที่ดิยันโบรเนี่ยบาดเจ็บที่หัวเข่าตั้งแต่เกมปริสั้นกับทางอาร์เซนอลและตอนนี้เจ้าตัวก็เริ่มกลับมาซ้อมเบาๆได้กับทีมแล้วโอกาสในการคืนสนามครั้งนี้บอกได้เลยว่ายังไม่ชัดเจนนะ ผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงนะฮะ7นักเตะ7แข้งเดี้ยงของทางแมนยูว่าจะลงมาช่วยทีมได้ช่วงไหนงานนี้ต้องรอดูกันยาวๆกันเลยทีเดียวเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เป็นไปได้ยังไงปฏิกิริยาของวารานหลังถูกเทนฮากจับนั่งสำรอง 6 นัดติดต่อกัน โดยเปิดเผยท่าทีของราฟาเอลวารานหลังโดนเอริกเทนฮาก drop เป็นสำรอง 6 นัดติดต่อกันแล้ว โดยการนี้ทางด้านของชามูเอล รักเฮิร์ชฮะหัวหน้านักข่าวสายแมนยูของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานข่าวนะว่าราฟาเอลวารานยังอยากจะค้าแข้งฐานะนักเตะของทัพปีศาจแดงต่อไป เนื่องจากว่าการลงเล่นให้กับทางทีมนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายในอาชีพนักฟุตบอลของเขา โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหนาหูมาพอสมควรว่าประกันหลังเลือดน้ำหอมรายนี้ ต้องการจะย้ายออกจากทางทีมทันทีในตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เนื่องจากว่ามีความไม่ลงรอยกับทางเอริกเทนฮากกุนซือทีมที่ไม่ยอมส่งเขาลงสนามในเกมที่ทีมโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกถล่มถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดไปถึง 3-0 อย่างไรก็ตามแม้จะโดน drop เป็นตัวสำรอง แต่ว่าทางแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และก็ลุคชอในเกมลีกมาแล้ว 6 นัดติดต่อกัน แต่วารานเองยังคงมีความสุขดีที่ทางแมนยูและจะไม่เปลี่ยนใจเรื่องอยู่ต่อ จนกว่าทางสโมสรจะแจ้งว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมอีกต่อไปแล้วนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ เอาละยังไงงานนี้นะผมขอแชร์สักหน่อยนะมาติสแฉ2แข้งแมนยูมาซ้อมสายเป็นประจำ โดยกันนี้เนมันยามาติสอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ออกมาแฉอดีตเพื่อนร่วมทีม2คนชอบมาซ้อมสายจนโดนปรับไปถึง3ล้านกว่าบาทโดยมาติชปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางแบรนด์สโมสรชื่อดังในลีกเอิงฝรั่งเศสในอดีตเองนั้นเขาก็เคยอยู่กับทางทีมปีศาจแดงมามากถึง5ปีในช่วงปี 2017 ถึง 2022 ก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางบรามาในปี 2023 ส่วนล่าสุดนั้นแข้งวัย 35 ปีรายนี้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์สมัยที่ค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยแฉได้ว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมเป็นพวกไร้วินัยสมัยที่ผมเล่นกับทางเชลซีนั่นหรอนักเตะทุกคนเป็นมืออาชีพต่างจากที่แมนยูที่บางคนมาสายตลอดนะซึ่งงานนี้ในบรรดานะฮะเที่ยวที่มาสายก็คือปอลป๊อกบากับทางเจดอนซานโชพวกเขาทำให้กลุ่มที่มาตรงเวลานี้โกรธพวกเราเองจึงตั้งกลุ่มควบคุมความประพฤติโดยมีผมเป็นประธานผมจดรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็เอาติดไว้ที่ผนังฤดูกาลหนึ่งเราเก็บค่าปรับจากพวกเขาที่มาสายได้มากถึง 75,000 ปอนด์หรือประมาณ 3,300,000 บาทเพื่อจะนำไปจัดงานเลี้ยงแต่ก็มาติดช่วงโควิดซะก่อนในเวลานั้นโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังในสมัยนั้นที่ใครมาสายปัจจุบันซานโชก็โดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอยู่ไปก็ไร้ค่านะแมนยูพร้อมจะขายแข้งดีกรีโหดทิ้งทันทีมกราคมนี้ยกเว้นทีมพรีเมียร์ลีก โดยการนี้ทางด้านของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตกเป็นข่าวพร้อมจะปล่อยตัวราฟาเอล วารานทิ้งทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งแต่ย้ำนะว่าจะต้องเป็นทีมนอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น ตามการรายงานจากทางสปอร์ตโซนสื่อประเทศฝรั่งเศส โดยนารับวัย 30 ปีรายนี้กลายเป็นตัวสำรองในทีมปีศาจแดง ซึ่งทางเอริกเทนฮากกุนซือของทีมเลือกใช้งานแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟแม้ว่าวารานเนี่ยจะหายจากการบาดเจ็บแล้วก็ตามที แถม 3 เกมหลังสุดเป็นเพียงแค่ตัวสำรองอยู่ข้างสนาม ชนิดที่ไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่วินาทีเดียว โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่ามีทีมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียสนใจคว้าตัวกองหลังแชมป์โลก 2018 รายนี้ไปร่วมทีมนะ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายค่าเหนื่อย หลังปัจจุบันรับกับทีมอยู่ที่ 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทางนี้วารานเองยังเคยตกเป็นข่าวกับหลายทีมในยุโรปนะฮะ เช่นกับทางไบเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งเมืองเบียร์อีกด้วยในครั้งนี้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ